กฤษนะล้วงลูกพรีเมียมอาทิตย์นี้ ล้อหมุนมาแถวซอยอารีพหลโยธิน เปิดบ้านล้วงชีวิตและของสะสมสุด exclusive ของทายาทตระกูลเจิมประไพ คุณอ๊อด ธนพล เจิมประไพ
สวัสดีครับคุณธนพลครับ
ครับสวัสดีครับพี่อ๋อยครับ
เริ่มจากจุดแรกหน้าบ้านก็ต้องเจอนี่ฮะ โชว์รูมรถยนต์เหรอครับอันนี้ขายรถยนต์หรือไงครับซุปเปอร์คาร์เนี่ยครับ
เปล่าครับ เปล่าครับชอบเล็กๆน้อยๆครับพี่อ๋อยครับ
โอ้โหนี่ฮะ
<laughs> งานอดิเรกครับ
คุณอ๊อดนี่มีรถอะไรบ้างเนี่ยครับที่ใช้ประจำเนี่ยฮะที่เห็นที่โรงจอดรถเนี่ยครับ
<laughs> จริงๆก็มีหลายคันนะฮะรถ4ประตูฮะแต่อันนี้ก็มี2ประตูอยู่สัก3-4คันอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ไว้ขับเล่นวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้โหนี่ครับมีทั้งสีแดงโดดเด่นนี่เฟอร์รารี่
ครับ ครับเฟอร์รี่รุ่น458ครับ
โอ้อันนี้ไงรุ่นนี้เด็ดยังไงครับ
ครับ ก็เป็นรุ่นล่าสุดของเขานะฮะครับของเฟอร์รี่นะฮะ
โอ้นี่คุณอ๊อดต้องคอยอัปเดตตลอดรุ่นใหม่ๆมานี่ต้องเข้าคอลเลคชันหมดเลยคันละ50
ครับ
ล้านบ้าง30 ล้านบ้างนี่นะครับ
ครับไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ก็ชอบครับชอบก็รุ่นใหม่ตอนนี้ออกมารุ่นใหม่อีกนะฮะออกรุ่นใหม่กว่านี้อีกเฟอร์รี่รุ่น488
ก็เตรียมจะไปถอยมาอีกนะครับ
ก็สั่งครับครับเดือนหน้าได้ฮะ <laughs> ครับครับ
โอ้สั่งแล้ว เอ๊ะอย่างรุ่นที่มีอยู่นี่คันนี้ประมาณสักกี่ล้านนี่ครับ
ก็ตกคันละประมาณสัก27ล้านฮะครับรวม
โอ
option นะฮะครั้บครับ
นะครับ
โอ้คันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เลย แค่ 27 ล้านบาทเท่านั้นเองล่ะครับ
นี่มันดียังไงครับมันแพงขนาดนี้ครับ
หนึ่งมันก็เฟอร์รี่นะฮะ <laughs> เราก็รู้อยู่นะฮะซูเปอร์คาร์ก็ต้องเฟอร์รี่นะฮะแล้วก็เครื่องเขาช่วงล่างอะไรเขาเนี่ยฮะมันก็ดีไซน์มาดีมากฮะ
โอ
เหมาะสำห้รับการขับเร็วก็ปลอดภัยนะครับพี่อ๋อยฮะครับ
โอ้
ทุกอย่างมันก็แหมสมบูรณ์นะฮะ
ขับพาสาวซิ่ง
<laughs> พา
โอ้นี่
ภรรยาซิ่ง
แล้วก็ต้องสีแดงนะเฟอร์รารี่เนี่ย
<laughs> ครับเฟอร์รี่ก็สีแดงครับ
เอกลักษณ์เขาเลยนะครับ
ครับคันใหม่ก็สีเดียวกันเลยครับสีแดงนะครับ
โอ้นะครับโอ้ฮะแล้วติดกันนู่นอะไรสีดำนี่นะครับ
อันนี้เป็นรถของอังกฤษครับยี่ห้อเขาเรียกว่ายี่ห้อแมคคาเรนนะคนไทยไม่ค่อยรู้จักครับ เขาจะ บริษัทนี้เขาจะทำรถแข่งฟอร์มูล่าวันอย่างเดียว
โอ
ไม่เคยทำรถบ้านนี่เพิ่งทำรถบ้านออกมา
้ โอ้โหครับ
ครับทำซูเปอร์คาร์มาให้ คนทั่วไปใช้ครับ
แม่เรียกว่าเด็ดแบบนี้ พี่อ๊อดเจ้าพ่อซุปเปอร์คาร์ก็ต้องรีบสอยเข้ามาเป็นหนึ่งในคอลเลกชันทันทีเลย
ไอ้คันนี้กับเฟอร์รี่ไหนแพงกันเนี่ยครับ
เฟอร์รี่แพงกว่าครับที่ของอิตาลีครับอิตาลีอันนี้ของอังกฤษครับครับรถอังกฤษครับ
ของ อิตาลีอ๋อนี่อังกฤษนะครับ โอ้นี่ครับเห็นบอกประตูเขาเท่มาก
ครับประตูก็
เดี๋ยวประตูยังไงนะครับคุณออยครับ นี่แล้วโชว์เลยครับเนี่ย
<laughs> ครับ
รถคันละ20 กว่าล้านนี่นะครับ
ครับประตูก็ไม
มันต้องมีอะไรเด็ดๆนะครั่บ
มีที่จับนะฮะ
แล้วทำไงครับ
เป็นเซ็นเซอร์มือครับ นะต้องสไลด์มืออย่างเงี้ยนะครับสไลด์มืออย่างเงี้ยนะแล้วก็เปิดปื๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อนี่เซ็นเซอร์มืออ๋อนี่ครับ นี่ครับ โอ้นี่ครับ นี่แหละครับ
ครับอย่างพี่อ๋อยกระโดดเข้าสบายนะเทียบปุ๊บแล้วก็จ้ำเลย
โอ้แม่ เดี๋ยวต้องหามาสักคันนะครับเนี่ยดูครับเฉพาะค่าประตูนี่10 ล้านนะครับ
เว้ย
แพงตรงประตูนี่นะครับใช่ไหม
ก็ประตูเขาล้ำดีครับ
เอา
ล้ำสมัยเนี้ย
แล้วเฟอร์รี่ประตูไม่อย่างนั้นเหรอครับ
ไม่ครับเฟอร์รี่เป็นประตูธรรมดาฮะเป็นที่จับ
โอ้โหนี่ครับ
แล้วก็แบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ
นี่เฟอร์รี่เขาได้แบบแบรนด์คลาสสิกเขานะครับ
ครับครับเขาเป็นตำนานนะฮะซุปเปอร์คาร์ตำนานนะครับครับ
ในต้นตำรับนะฮะ เป็นตำนานใช่ไหมฮะ แล้วครับนี่ครับแล้วคันนี้เลยครับ
อ๋อคันนี้ก็ตอนแรกซื้อไว้รับลมหนาว
อ๋อ
<laughs> พอปีนี้หนาว3 วันมันเปิดประทุนได้ฮะ
แล้ว
<laughs> ครับมันเปิดประทุนได้ฮะ
อ๋อนี่ ลมหนาวผ่านมาเมื่อตอนมกราที่แล้ว2 วัน 3วันนี่ซื้อรถมารอเลยนะครับ
2 วัน ก็กะจะมารับปรากฏมีแค่3 วัน <laughs> ไม่ได้เปิด
โอ้จบกันเลยนะครับเลยก็
แต่มันได้หนาวที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังชั่วหน่อย
อ๋อเพราะนี่เปิดประทุนไหนยังไงครับคุณร้อยครับ
ครับอันนี้เปิดประทุนได้ครับครับครับก็
นี่ฮะ
ครับเป็นหลังคาผ้าใบอะครับ
อ๋อครับ แหมนี่ก็เหมือนกับในหนังแบบยุโรปคลาสสิกนะครับขับเล่นรับลมชมวิวตามชายหาดนะครับคุณร้อยครับ
ครับ
หรือขับตามขุนเขาดูวิวนะอ๋อนี่ฮะ
ดูวิวไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จริงๆแบบอยากได้มอเตอร์ไซค์แต่ไม่กล้าฮะรับลมก็ <laughs> ขออยู่ในรถดีกว่าอะไรเงี้ย
นี่ฮะ
ครับ
อันนี้ยี่ห้ออะไรครับคุณออยครับ
อันนี้ปอร์เช่ครับเป็น รุ่นเล็กของเขาฮะรุ่นบ็อกสเตอร์ฮะครับ
อ๋อ
ครับ
โหรู้สึกคุณออยจะมีรถหลายคันที่ชอบรถเลยนะครับ
ก็ ผู้ชายก็ชอบรถนะครับ
อ๋อ
<laughs> ครับ
มีทั้งหมดกี่คันเนี่ยตอนนี้ครับที่ใช้ประจำเนี่ยครับ
ตอนนี้ก็มีอยู่13คันฮะครับ
โอ้โหนี่
<laughs> ใช้สลับกันไปสลับกันมาฮะ
สัปดาห์นึงมี 7 วันต้องขับวันละ 2-3 คันนะครับ
ก็ส่วนมากก็ไปรถตู้คนขับรถนะฮะ <laughs> ชีวิตไปจบอย่างนั้นซะมากกว่าครับ
เอาอย่างที่เห็นนี่ใช้คันไหนบ่อยครับเนี่ยฮะ
ครับ ก็ส่วนมากก็จะใช้2คันนี้ฮะครับถ้าวันเสาร์อาทิตย์นะฮะแต่ถ้าวันธรรมดาก็จะต้องไปรถตู้กับคนขับรถ
โอ้ อ๋อถ้าวันทำงานปกติ
<laughs> เพราะว่าค่าวันทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
วันทำงานก็ขอสะดวกนิดนึง พอ weekend หรือ holiday พี่อ๊อดก็ขอเปรี้ยวด้วยการขับรถสปอร์ตสุดหรูในคอลเลกชันและจะให้ถึงใจถึงอารมณ์ก็ต้องขับเองเท่านั้นล่ะครับ
ซุปเปอร์คาร์จริงๆเครื่องจะต้องอยู่วางกลาง ดังนั้นจะมีเบาะหลังไม่ได้อะเพราะเขาเอาสำหรับให้มัน
อ๋อ ครับ
balance น้ำหนัก ได้ 50-50 หน้าหลังอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วความเร็วนี่มันต้องควบเลยฮะเหมือนรถแข่งเลย
ผมขับประมาณ 80 <laughs> เพราะกรุงเทพขับเร็วไม่ได้ฮะ
โอ้ใช่ใช่ครับ
ครับเพื่อความปลอดภัยด้วยครับความปลอดภัยด้วย
แล้วดูครับความพิเศษของซุปเปอร์คาร์บ้านนี่ฮะคุณอ๊อด ธนพลนะครับคือเลขทะเบียน โอ้คุณอ๊อดครับนี่เลขทะเบียนนี่อะไรครับเนี่ยดอชดาฮะ
อ๋อ ดอชดาชดาเลข1ครับครับ
ดอชดาเบิ้ลเลยนะครับแล้วก็หนึ่ง
ครับครับ
พอดีที่มี11อย่างเงี้ย จะราคากระฉูดเลยนะครับ
ครับ
และนี่ตัวอักษรเบิ้ลมันมีความหมายครับคุณอ๊อดครับ
ครับ ก็ดอชดาชดาก็โชคดีอะไรเงี้ยมีชดาใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้อยู่บนหัวอยู่ที่สูงเลยนะโอ้
<laughs> อะไรเงี้ย
โห งั้นป้ายทะเบียนดชดา2ตัวและเลข1กรุงเทพมหานครป้ายนี้นี่มูลค่าสักเท่าไหร่ครับเนี่ยคุณอ๊อดครับ
ครับ ตอนนั้นที่เขาเปิดประมูลเราก็ไปมูลกับราชการกับกรมขนส่งทางบกนะหลายปีแล้วนะฮะ
อ๋อนี่เขาประกาศเนี่ยประมูลนี่นะ
เขาประกาศนะครับแล้วก็ไปเคาะประมูลนะฮะตอนนั้นก็ 2 ล้านกว่าตอนนั้นนะฮะ
อ๋อ โอ้โห
ตอนนั้นที่ประมูลนะ
เฉพาะป้ายนี่นะครับไม่ใช่รถนะครับ
ครับ ครับ
รถนี่20 กว่าล้าน
<laughs> ครับ
ป้ายทะเบียนอย่างเดียว2 ล้านกว่าบาท
ตอนประมูลตอนนั้นนะฮะแต่ตอนนี้ราคาก็คงขึ้นไปพอสมควรนะฮะ
เอาละฮะ
ครับ
ผมว่าแพงแล้ว2 ล้านกว่าบาท
ครับ
ตอนนี้ข่าวว่ามีคนถ้าจะขายนะ
ครับ
มีคนพร้อมซื้อนี่สักกี่ล้านครับป้ายเนี่ยครับ
ก็ตอนนี้ให้7 ล้าน
7 ล้านเลยครับ
<laughs> ครับป้าย <laughs> ครับ
อะไรจะขนาดนี้นะฮะ
ครับแต่คงไม่ขายนะเก็บไว้ดีกว่าฮะ
ไม่ขายด้วยนะครับ
เดี๋ยวไว้ติดรถพี่อ๋อย
โอ้โห
<laughs> ครับ
แล้วอันนี้ก็แล้วอะไรอย่างนี้นะฮะทะเบียนนี้นะครับ
อ๋ออันนี้ธรรมดาครับถ้าหมวดหน้ามันไม่ได้เบิ้ลก็
อ๋อก็ถือว่าธรรมดาก็รอไปสัก 1.5 ล้าน
ราคาก็ประมาณ ถ้าตอนนี้ก็ตกประมาณสัก500,000อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ 500,000 นะครับ
ครับครับ
หนึ่งป้าย500,000โอ้โหอย่างกับซื้อรถบ้านมาอีกคันเลยนะครับเนี่ย และนี่ก็ถือว่าเป็นมุมของสะสมสุดรักสุดหวงของพี่อ๊อดเขาล่ะครับ
มาจากโรงจอดรถด้านหน้าครับขยับเข้ามาก็จะเป็นโอ้โหนี่อันนี้สวนสมุนไพรของคุณแม่วันเพ็ญหรือเปล่าครับเนี่ยคุณอ๊อดครับ
ย่อส่วนนะครับ
ยอดสวนครับ
<laughs> เนื่องจากที่เรามีจำกัดต้องย่อมาเลย
โอ้นี่ขนาดที่จำกัดนะครับนี่สักกี่ไร่อะบ้านคุณอ๊อดเนี่ยครับ
<laughs> ครับ ครับ ไร่เศษๆเองครับ
โอ้แล้วโอ้ทำไมดูกว้างเลยนะครับ
ครับ ครับ
ผมนึกว่าระดับคุณอ๊อดนี่ต้องสักประมาณ5 ไร่10 ไร่อย่างเงี้ยนะครับ
<laughs> ของคุณแม่แก6 ไร่แล้วที่สุขุมวิท
ไม่ 6ไร่ใช่ผมเคยไปอยู่แล้ว
ก็ครับพี่อ๋อยเคยไปเที่ยว
อ๋อนี่มาไร่อยู่ไร่เศษเองนะครับ
ครับไร่เศษๆครับ
โอ้บริหารพื้นที่ได้ดีมากนะครับอย่างสวนเนี่ยผมว่าสวยงาม อันนี้คุณอ๊อดดูแลเองหรือไงครับหรือมี
ก็ มี ผู้จัดการสวนครับประจำครับนะฮะเป็นผู้จัดการส่วนตัวผมด้วยนะครับ
อ๋ อ แล้วครับ
ครับ
ใครนะครับ
ก็ภรรยาครับ
และเบื้องหลังความสวยงามของสวนก็มาจากการรังสรรค์ของสตรีท่านนี้แหละครับคุณจูน สุรีย์พร เจิมประไพนั่นเอง
สวัสดีครับคุณจูนครับ
สวัสดีค่ะพี่อ๋อย
โอ้โหคุณอ๊อดครับสวนเจอมาภัยว่าสวยงามเลิศแล้ว แต่คุณจูนนี่สิครับ
<laughs>
อันไหนสวยกันครับคุณอ๊อดครับสวนกับคุณจูนนะครับ
คุณจูนครับ
รีบตอบเลยนะครับ
ไม่กล้าตอบ
<laughs>
โอ้ยบอกสวนนี้นี่คุณจูนเป็นคนดีไซน์เองเลยครับ
ก็เป็นไอเดียค่ะมีคร่าวๆค่ะว่าเราต้องการประมาณไหนนะคะ
อ๋อ
คือสวนเนี่ย มันต้องเป็นแบบที่เราชอบด้วยค่ะสวนมีหลายแบบสวนอังกฤษ อันนี้จะเป็นสวน ป่าร้อนเมืองฝน สวนชื้นนะคะ
อ๋อครับนี่ครับแล้วก็อย่างแรกถ้าที่ผมสังเกตนะครับโจทย์เนี่ยอย่างที่คุณอ๊อดได้เกริ่นเอาไว้คือด้วยความที่บ้านหลังนี้มีพื้นที่แทนที่จะ10ไร่หรือ20ไร่
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณไร่เศษๆ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเล็กมากสำหรับคุณอ๊อดเขานะครับเล็กมากๆนะฮะ
<laughs>
มันก็เลยมีข้อจำกัดอยู่ที่พื้นที่กับอะไรอย่างแรก
ครับใช่ครับ
อันนี้คุณจูนดียังไงฮะแก้ปัญหาไงเรื่องพื้นที่เนี่ยครับ
ก็จัดให้เต็มเลยค่ะเพราะว่ามันมีที่น้อยมากนะคะคือตอนเราสร้างบ้านเราแบบยังเด็กกันทั้งคู่ไม่ได้เผื่อที่ไว้สำหรับสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอสร้างบ้านเสร็จก็คิดว่าโอ้โหมันสวนมันน้อยไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามคือก็บอกคนที่มาทำสวนบอกว่า
อ๋อ
ขอให้ได้สวนแบบเต็มพื้นที่แบบปิด ให้เขียวหมดคือดูมุมไหนของบ้านเนี่ยให้เจอสวนเขียวหมดทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือโจทย์ที่เราตั้งใจเอาไว้เลยนะครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะต้นไม้ทุกต้นนี่ไปเป็นคนไปขับรถไปดูเองทุกต้นเลยนะคะ
อ๋อ
เลือกเลือกซื้อเสร็จปุ๊บก็ฝากไว้ที่สวนก่อนเพราะตอนที่เราไปเลือกซื้อต้นไม้เนี่ยบ้านยังเพิ่งจะลงเสาเข็ม
แล้วฮะ อ๋อ
ค่ะแล้วก็ฝากไว้ประมาณสักปีครึ่ง คือเลือกซื้อไปเรื่อยๆรอจังหวะ พอต้นไม้มาสวยๆเจ้าของสวนก็จะโทรมาบอกว่าวันนี้มีต้นไม้เข้ามานะครับให้ไปดูหน่อยว่าเผื่อชอบอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อเราไปดูว่าเราชอบไหมถูกใจไหมโอ้
ใช่
โหนี่เลือกต้นไม้นี่เหมือนเลือกกับเลือกคนเลือกสัตว์เลี้ยงเข้ามาบ้านเลยนะครับมันต้องถูก
ใช่ใช่
อืม
ชะตาครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วเลือกไงครับเวลาเลือกครับ
ก็คือ ก็เราก็ต้องดูว่าโจทย์ว่าบ้านเราเนี่ยมันจะต้องปลูกอะไรได้บ้าง
อ๋อ
นะคะอย่างเช่นต้นลีลาวดีที่เอนลงสระว่ายน้ำก็คือเราตั้งใจ เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นฟอร์มของลีลาที่เอนลงเข้าสระว่ายน้ำเพื่อให้เวลาเราดูแล้วมันจะรู้สึกว่ามันแบบ
อ๋อ
ได้บรรยากาศ นะคะ
ครับ พูดถึงเรวดีบ้านนี้ก็มีหลายหลายต้นนะครับอย่างเข้ามาประตูด้านหน้าทางเข้าเลยก็มีซ้ายขวานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และต้นนี้นี่ เจ๋งมากเลยคือมีหลายสีด้วยนะครับต้นเดียวเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ไปปักเอาหรือไงครับ
<laughs> อันนี้เขาใช้วิธีทาบกิ่งนะคะก็คืออาจจะเป็นตอของต้นลีลาวดี
อ๋อ
ขาวโบราณอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอาพันธุ์อื่นๆมาทาบ นะคะ
อืม
อย่างเช่นแดงอุดรอะไรเงี้ยชมพูรอห้าก็แล้วแต่เราจะชอบหรือว่าเขาจะต้องการให้เขาทาบเป็นแบบ สีอะไรอะไรเงี้ยต้นหนึ่งมีกี่สีอะไรเงี้ยเลือกได้ค่ะ
อ๋อครับ ต้นข้างหน้านี่บางคนที่บอกว่าต้นเลยเป็นแสนๆเลยครับ
<laughs>
นี่ถั่วซุปเปอร์คาร์ไม่เท่าไหร่
<laughs>
<laughs> ต้นไม้เนี่ยโอ้ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
แต่ต้นนี้ก็ด้วยความที่หายากเดี๋ยวเขาดูฟอร์มดูทรงมันใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ก็ทำให้มีมูลค่าราคาแพงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ถึงแม้จะแพงแสนแพง ท่านเจ้าของบ้านทั้งสองก็ทุ่มไม่อั้น อย่างสาระต้นนี้ก็ ราคาก็ไม่เท่าไหร่ แค่100,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง
นี่ครับต้นนี้เลยครับคุณจูนครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ลีลาวดีเลื้อยนี่นะ
<laughs>
คือหาฟอร์มนี้ยากนะคะลีลาวดีที่มันนอนเอนเลื้อยลงเข้าหาแม่สระน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันก็จะหาฟอร์มนี้ยากส่วนใหญ่ลีลาปกติเนี่ยก็จะขึ้นตรงๆทรง
มันต้องขึ้น ตรงแล้วก็ค่อยแผ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะทรงจะตรงเป็นพุ่มอะไรเงี้ยธรรมดาค่ะ
อ๋อเออนะนี่มันเหมือนนอนมันคงขี้เกียจนะแต่กลับได้ดีนะ
ใช่ค่ะ
เลย ได้มาอยู่บ้านนี้เลย นะคุณน็อตดูแล้วเป็นไงฮะนี่ดูลีลาวดีทรงเอนมาเนี่ยครับ
ก็คือ
ครับ <chuckles>
ได้ความรู้สึกมันไงผ่อนคลายนะฮะ
อ่อนช้อยดีครับ <chuckles>
อ๋อ นี่ครับดังนั้นเฉพาะค่าเอนนี่ก็หมดไปหลายแสนนะครับ
<laughs> ต้องยอมฮะหาเอนยากฮะ
<laughs> โอ้นี่ทั้งป่าจะมีต้นนี้เลยครับ
ครับ
นานๆจะเจอสักต้นหนึ่งค่ะ
<laughs>
เท่าไหร่นะครับต้นนี้คุณจูนฮะ
ตอนนั้นซื้อมาก็250,000ค่ะ
250,000แม่งั้นผมขอตัวไปปลูกลีลาวดีแป๊บหนึ่งนะครับ แต่นี่ก็เป็นเสน่ห์เป็นความสุข และเป็นที่ชาร์จพลังของคุณอ๊อดและคุณจูนเขาล่ะครับ
ส่วนในบ้านเนี่ยมีความหมายยังไงบ้างครับคุณอ๊อดครับกับคนที่อยู่หรือคนที่ดูแลมันเนี่ยครับ
ก็ ออกมาก็ร่มรื่นนะครับชอบเออออกมาแล้วแบบ เหมือนตอนเย็นกลับมากลับบ้านจากที่ทำงานมาก็ต้องเดินผ่านสวนเข้าบ้านนะฮะรู้สึกแบบโอ้โหเติมพลังมาครึ่งหนึ่งอะฮะ
โอ้ครับ
แล้วรู้สึกมัน ร่มเย็นนะฮะเวลาออกมาแล้วก็มันออกไปถนนมันจะร้อนถ้าเข้าในบ้านเนี่ยอาจจะไอจากต้นไม้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้ครับ
ครับ แล้วก็ <clears throat> แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ กระรอกผีเสื้ออะไรก็จะมาขอนกมีอยู่หลายรังเลย
อ๋อเลย
อ๋อที่บ้านนี่ธรรมชาติ
<chuckles> ที่บ้าน
ย้าย
มากค่ะ
ธรรมชาติ
มาอยู่โดยอัตโนมัติเลยนะครับ
ใช่ค่ะมีทั้งกระรอกนกกระปูดตอนเช้านี่ได้ยินเสียงทุกเช้าแล้วก็นก
ครับ ครับ <chuckles>
อ๋อครับ
ต่างๆนี่แบบท้องตอนเช้านี่หรือเย็นเนี่ยนะคะจะได้ยินเสียงตลอดเวลา
อ๋อครับ
ซึ่งแบบ บรรยากาศธรรมชาติมาก
ไม่มีใครไปกวนเขาอะ
ไม่ คือ
อืม
ครับ
ทุกคนที่มาบ้านส่วนใหญ่พอก้าวเข้ามาในประตูบ้านเปิดประตูรั้วมาพอก้าวเข้ามาบอกเหมือนอยู่ในรีสอร์ท
คุณออสและคุณจูนชอบว่ายน้ำเหมือนกันหรือไงฮะ
ใช่ค่ะวันหยุดส่วนใหญ่ก็จะได้เล่นกับลูกๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์เพราะวันธรรมดาก็ทำงานทั้งคู่นะคะกว่าจะกลับบ้าน
ครับ
อืม
ก็ค่ำ ค่ะแล้วบางทีคุณย่าก็แวะมาว่ายน้ำด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่บ้าน
อ๋อ อ๋อแม่คุณแม่วันเพ็ญนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คุณย่าแจ่มจันทร์นี่แหละสมุนไพรที่คนรู้จักเนี่ยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอือฮึ
โอ้อ๋ออ๋อคุณวันเพ็ญคุณแม่ก็มาเยี่ยมบ่อยๆนะมาเที่ยวหาหลานๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลานย่านี่นะครับ
ค่ะ
โอ้เอ๊ะแล้วนี่คุณออสกับคุณจูนนี่มีลูกด้วยกันกี่คนนะครับ
มีสองค่ะ ผู้หญิงสองคนเลยค่ะ
อ๋อ โอ้เหรอครับ
<laughs> คนโต ปีนี้19ย่าง20แล้วค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่อังกฤษ
โอ้เหรอครับคนโตครับ
ค่ะเรียน UCL ใช่ค่ะ
โอ้ทางด้านไหนนะครับ
เรียน Business and Science ค่ะ
อืมครับ
ปีแรกปีนี้เป็นปีแรกค่ะเพิ่งจบ
โอ
จากฮาโร่แล้วก็คนเล็กนี่กำลังเรียนอยู่
้
Year 5 นะคะที่ฮาโร่ใช่ค่ะโรงเรียนฮาโร่
ที่เมืองไทย
International School ค่ะ
โอ้ครับเห็นบอกคุณจูนต้องเป็นคนทำหน้าที่ไปรับไปส่งคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนคุณพ่อก็มีภารกิจ
ใช่ค่ะ
ครับ
เยอะแยะมากมาย
คุณพ่อ busy มาก <laughs> ต้องบอกว่ามาก วันวันหนึ่งจะแบบยุ่งมากค่ะ
แต่ดูเวลาอยู่บ้านนี่คุณอ๊อดจะดูเรียบร้อยดีนะครับ
ค่ะ
ครับตลอดเลย เดี๋ยวดูหน้าตอนหน้าคุณจูนเนี่ยครับตลอดเลยครับ
เอ แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่ารู้งานใช่ไหมล่ะครับพี่อ๊อด นี่แค่สวนหน้าบ้านเท่านั้นเองนะครับ แล้วอย่างนี้ในบ้านจะอลังการงานสร้างขนาดไหน เดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันต่อดีกว่าครับ